สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับกรณีที่รัสเซียนั้นได้มีการเปิดฉากปูพรม ถล่มพื้นที่ของยูเครนในหลายๆแคว้นอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา แล้วก็ตกเป็นกระแสข่าวในวันที่สามกันยายนครับที่ต้องการจะสื่อว่า รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากเข้าไปโจมตีครับพื้นที่ หลายแห่งโดยเฉพาะที่คาคีฟนั้นซึ่งมองว่า เป็นพื้นที่ที่ถูกโจมตีอย่างหนักมากและส่วนหนึ่งก็มีการข่มขู่ว่า รัสเซียนั้นกำลังที่จะมาเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การใช้งานนิวเคลียร์ให้มันง่ายขึ้นของเดิมเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนอย่างมาก แล้วก็ต้องการเดินหน้าครับที่ต้องการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ต่างๆที่ดูแล้วมันมีความซับซ้อนนั่นเอง ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาก็จะเป็นกรณีที่ รัสเซียนั้นมีการปล่อยทั้งขีปนาวุธปล่อยทั้งโดรนนะครับเข้าไปถล่มที่เมืองคาคีฟเนี่ยหลายลูกเพื่อเป็นการตอบโต้เอาคืนครับในกรณีที่กองทัพยูเครนนั้น ได้มีการบุกเข้ามาโจมตีโรงไฟฟ้าและโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย โดยที่กองทัพยูเครนนั้นได้มีการออกมาแถลงว่าหลังจากที่รัสเซียนั้นทำการยิงขีปนาวุธมาถึง สามสิบห้า ลูกครับ กองทัพยูเครนก็สามารถทำการสอยเอาไว้ได้ ยี่สิบสอง ลูกส่วนที่เหลือก็บุกโจมตีพื้นที่ต่างๆได้นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีการปล่อยโดรนมาถึง ยี่สิบสาม ลำ กองทัพยูเครนก็บอกว่าสอยร่วงไปถึง ยี่สิบ ลำ ส่วนอีกสามลำก็พุ่งเป้าไปโจมตี พื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะที่กรุงเคียฟที่คาคีฟ ดาเนโป โปทาวา มิโคราอีฟ และซาโปริเซียครับการโจมตีในวันนั้นเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมา จนกระทั่งโปแลนด์ครับก็รู้สึกว่า ไม่ไว้ใจต่อสถานการณ์ดังกล่าว จึงได้มีการสั่งเตรียมพร้อมในระดับสูง ก็คือการส่งเครื่องบินขับไล่ครับมีการบินขึ้นมาป้องกันน่านฟ้าหากว่ามันมีเรื่องของขีปนาวุธหรือแม้แต่โดรนนั้นมีการหลงเข้ามาในประเทศโปแลนด์เหมือนกับเหตุการณ์การโจมตีในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟนั้นก็ได้มีการพูดถึงว่าหลังจากที่รัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีในวันนั้นนะครับ ประชาชนของยูเครนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบโดยตรงประมาณ สาม คน เกิดจากเอฟเฟกต์นะครับที่โดรนเนี่ยมันมีการถูกทำลายกลางอากาศแล้วก็ตกใส่หลังคาบ้าน ก่อนวันที่สองที่ผ่านมานะครับรัสเซียเนี่ยก็เคยทำการยิงขีปนาวุธอย่างน้อยและประมาณ สิบ ลูกครับเข้าใส่ที่เมืองคาคีฟก็ถือว่า เป็นเมืองใหญ่เบอร์สองของยูเครนที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยการโจมตีในวันนั้นนะครับก็จะมุ่งเป้าไปที่ห้างสรรพสินค้า ก็จะมีพลเมืองของยูเครนนะครับอาศัยอยู่ทำให้พลเมืองชาวยูเครนนั้นต้องได้รับผลกระทบโดยตรงต่อการโจมตีดังกล่าวโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้มีการออกมาเรียกร้อง บอกให้ชาติตะวันตกควรที่จะอนุญาตครับให้ยูเครนนำขีปนาวุธที่สามารถโจมตีในพิสัยไกลโจมตีไปยังแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้เพื่อเป็นการลดความเสียหายยูเครนก็ต้องการจะสื่อว่านั่นคือการตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมเช่นการไปโจมตีฐานบินต่างๆที่อยู่ในแนวลึกหากว่าโจมตีได้ก็จะไม่มีเครื่องบินรบของรัสเซียนะครับบินขึ้นมาปล่อยขีปนาวุธเข้าใส่ยูเครนหรือการเข้าไปโจมตีคลังแสงต่างๆที่มันตั้งอยู่ในแนวลึกหากว่าโจมตีได้การลุกคืบหรือปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียนั้นก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับรายงานที่มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรัสเซียเนี่ยได้ใช้ขีปนาวุธถึงหนึ่งร้อยหกสิบลูกแล้วก็เป็นพวกระเบิดร่อนไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยลูกโดรนไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยลำครับบุกโจมตีพื้นที่เมืองต่างๆไปตามแคว้นของยูเครนนะครับทั่วทั้งประเทศจนทำให้ยูเครนจึงได้มีการเรียกร้องการโจมตีพิสัยไกลไปยังพื้นที่สำคัญสำคัญของรัสเซียเพื่อต้องการตัดเสบียงโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธยังรวมถึงการตัดการส่งกำลังบำรุงทางทหารที่มาจากฝั่งของรัสเซียพันธมิตรของยูเครนก็ยังคงแสดงท่าทีที่มีความกังวลครับหากว่าพวกเขาเนี่ยมีการตัดสินใจที่จะให้ยูเครนนั้นนำอาวุธหรือแม้แต่การจัดหาอาวุธระยะไกลให้แก่ยูเครนเนี่ยมันก็จะเป็นการยกระดับความขัดแย้งกันครับระหว่างรัสเซียกับพันธมิตรยูเครนโดยตรงก็เลยต้องมีการเบรกตรงนี้เอาไว้ก่อนทั้งๆที่ยูเครนก็มีความมั่นใจว่าหากพวกเขาเนี่ยนะครับได้อาวุธแบบนี้มาพวกเขาเนี่ยจะสามารถสร้างความได้เปรียบในสนามรบได้แต่กระนั้นเองครับก็ยังคงเจอข้อจำกัดแต่ว่าความพยายามของยูเครนนะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังคงใช้หน่วยก่อวินาศกรรมไปทำการบุกโจมตีโรงไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียนะครับจนได้รับความเสียหายมาแล้วแล้วก็ยังมีการเข้าไปโจมตีทางด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของรัสเซียก็เกิดขึ้นบ่อยครับระบบป้องกันภัยอากาศนั้นก็สามารถที่จะทำการสอยโดรนเนี่ยนะครับในฝั่งรัสเซียบอกว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบลำแล้วครับส่วนใหญ่แล้วครับโดรนเหล่านี้ก็พุ่งตรงไปยังโรงกลั่นน้ำมันบริเวณชานกรุงมอสโกหรือแม้แต่ที่แคว้นอื่นๆที่อยู่ติดกันจนกระทั่งรัสเซียเนี่ยได้มีการวิเคราะห์ว่าการกระทำต่างๆที่มาจากยูเครนณขณะนี้ครับเริ่มที่จะล้ำเส้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบุกเข้ามายังแผ่นดินแม่ของรัสเซียโดยเฉพาะที่แคว้นเคิร์สนะครับก็เลยทำให้ คณะรัฐบาลต่างๆนั้นได้มีการเรียกร้องไปยังผู้นำสูงสุดก็คือประธานาธิบดีปูติน ก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วครับ และมันก็สมควรแล้วครับที่รัสเซียเนี่ยควรจะมีการมาแก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆที่ที่ต้องการลดข้อบังคับต่างๆที่มันซับซ้อน ให้สามารถนำนุกเนี่ยนะครับมาโจมตียูเครนได้มันง่ายขึ้นหน่อยนะฮะจะได้ไม่มีความยุ่งยาก ส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องการเขียนเสือให้วัวกลัวว่ารัสเซียเริ่มเอาจริงแล้วนะ